สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ น้ำดำรงชีวิต พระวจนะคำในวันนี้ ขอถวายเกียรติแด่พระเจ้าคือ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 31 ข้อที่ 6 จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่ากลัวหรือครั่นคร้ามเขาเลย เพราะว่าผู้ที่ไปกับท่านคือพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน พระองค์จะไม่ทรงปล่อยให้ท่านล้มเหลว หรือทอดทิ้งท่าน 1 เปโตรบทที่ 3 ข้อที่ 4 แต่จงประดับด้วยบุคลิกที่ซ่อนอยู่ในใจ ด้วยเครื่องประดับซึ่งไม่รู้เสื่อมสลาย คือด้วยจิตใจที่สุภาพอ่อนโยน และจิตใจที่สงบ ซึ่งเป็นสิ่งล้ำค่ายิ่งนักในสายพระเนตรพระเจ้า คุณผู้ฟังคะ มนุษย์ทุกคนสามารถทำผิดพลาดได้ เพราะเราเป็นมนุษย์ เราไม่สามารถที่จะทำถูกต้องได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ในการที่เราเดินไปกับพระเจ้านะคะ แต่พระเจ้าดูที่หัวใจของเรา ไม่ว่าเราจะนมัสการ อธิษฐานหรืออ่านพระคำ ขอให้ทำออกมาด้วยใจของเรา ทำออกมาด้วยความชื่นชมยินดี และเชื่อว่าพระเจ้าไม่มีวันที่จะทอดทิ้งเรา เพราะเราเป็นลูกที่รักของพระองค์ ในทุกๆวันให้เรามีความคิดบวกอยู่ในใจ มีแสงสว่างอยู่ในชีวิต และนำแสงสว่างนั้นไปแผ่กระจายให้คนอื่นนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟัง หวังว่าทุกท่านจะได้รับข้อคิดและแรงบันดาลใจในการเดินไปกับพระเจ้าในวันนี้ กลุ่มสามัคคีธรรมไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ The Public of Love by มามี๊ Pow Creighton ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่าน สวัสดีค่ะ